แขกรับเชิญของ Car-ractor คนมีสไตล์วันนี้ จะเป็นใคร และเขามีสไตล์แบบไหน ไปพบกับเขาเลยครับ
Da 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 na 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 pa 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 da pa. โอ้
เข้ามาจากต่างประเทศแล้วก็
ใช่ไหม
สวมทะเบียนกันในบ้านเราแล้วก็วิ่งกัน
เธอมีใครใส่ใจกับเราสักคน
นะครับคุณผู้ชม ก็ อาจจะมีถูกต้องบ้างไม่ถูกต้องบ้างแต่
โลกที่แสนสับสน
ทั้งหลายทั้งปวงแล้วทุกคนก็อยากได้รถมาวิ่งอยู่ดี
ใครสักคนที่พร้อมอยู่เคียงข้างกันแม้ข้างๆเธอ ไม่พบไม่เจอใคร ขอได้ไหม ให้เป็นฉันพร้อมจะเป็นเพื่อนเธอ ถ้าหากเธอต้องการแค่บอกกับฉันมา
พี่ดักแล้วอยากถามอีกอย่างหนึ่งไอการ ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยพี่ ลมปะทะหน้าได้ feel ได้อะไรต่างๆมันมีผลกับการทำเพลงแต่งเพลงไหมพี่
รีบไปหาไม่ว่าเมื่อไรใกล้ไกลไม่สำคัญขอให้นึกถึงฉันตลอด
เราอะทำงานมากไปแล้ว ถึงเวลา relax แล้ว
ไปดีกว่า
หนาวก็ยัง
คุณไปเอามาเนี่ยมันชื่ออะไรมันอะไรยังไง
นิสสันสกายไลน์
รู้แล้วสกายไลน์มันเป็นตัวอะไรครับตัวนี้
R30 ครับ
โอ้โหนี่ทดสอบความรู้กันไปนี่รู้ได้ยังไงครับ
ไม่รู้ได้ไงวิ่งไล่กันมา
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
การเดินทางของ Car-ractor คนมีสไตล์วันนี้ครับเฮียทรงเล่งหงครับมีนัดกับหมอไว้คนหนึ่งครับเขาบอกว่าคนคนนี้ครับมีสไตล์ที่แตกต่างแล้วก็ไม่เหมือนใคร ไม่รู้ว่าเขาเป็นหมอประเภทไหนนะครับอยากจะรู้ใช่ไหมครับวันนี้ครับเฮียทรงเล่งหงก็เลยมีนัดกับหมอคนนี้ครับที่ภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิท 12 เราจะไปพูดคุยถึงชีวิตของหมอที่เป็นแขกรับเชิญของผมในวันนี้ครับ ตอนนี้ครับผมก็มาอยู่ที่ภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิท 62 เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก่อนที่เราจะไปพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับเราไปรู้จักกับประวัติของเขาครับหมอดมรถนิยมครับ
ก็ผมนะครับนายสัตวแพทย์สุทธิพงษ์คนใหญ่ครับหรือที่รู้จักกันดีในนามหมอโดม
คอยปลิวผ่าน เส้นทางเก่า รถคันเก่า กับถนนที่มันยังคงทอดยาวถ้าวิ่งเข้าไปเจอทางที่ตัน ก็ลองขึ้นไปบนนั้นบนต้นไม้ใหญ่ ออกเดินทางอีกครั้งเปิดหัวใจอีกครั้ง
ท่านผู้ชมครับแขกรับเชิญของ Car-ractor คนมีสไตล์ประจำสัปดาห์นี้นะครับ ผมจะบอกท่านผู้ชมได้เลยว่าถ้าหากว่าท่านเป็นแฟนรายการใน Speed Channel นะ อย่าลุกไปไหนครับ เพราะว่าตลอด1ชั่วโมงในรายการเราวันนี้ครับ คุณจะได้รู้ถึงชีวิตของพิธีกรคนหนึ่งครับ ที่เป็นพิธีกรรุ่นแรกของ Speed Channel เลย เขาบอกผมว่าเขาเริ่มตั้งแต่ ห้องทำงานของพวกพี่โบ๊ทยังไม่มีเลยนะครับ เรียกว่าเป็นรุ่นหนึ่งซึ่งมาก่อตั้งใน Speed Channel และรายการที่เขาทำอยู่เป็นรายการหนึ่งซึ่งได้รับความนิยมมากเลยนะครับ ชื่อว่ารายการรถนิยมครับ และวันนี้ผมนั่งอยู่กับผู้ชายหน้าตาดีครับ <laughs> อยู่ข้างๆผมนะครับ หมอโดมครับ
สวัสดีครับพี่สงครับ
สวัสดีครับหมอโดม
โอ้โหชมซะเขินเลย
<laughs> หมอโดมก่อนอื่นเลย
ครับ
ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งซึ่งเป็นแฟนรายการใน Speed Channel
ครับ
แล้วก็เป็นแฟนรายการรถนิยมก่อนที่ผมจะมาผลิตรายการ
ครับ
ในช่องนี้ซะด้วยนะ
ผมก็ไม่อยากจะบอกผมเป็นแฟนรายการยายทรงเหมือนกัน พากินพาเที่ยวตั้งแต่ยุคนู้นละ
<laughs> สุดยอดเลย สิ่งหนึ่งที่ผมสงสัยมาแล้วอยากจะถามแทนท่านผู้ชมว่าทำไมใครๆเนี่ยเขาเรียกคุณว่าหมอโดมอ่ะเพราะอะไรครับ
โอ้โหตอบมาประมาณ5รายการจริงๆแล้วทีแรกก็ไม่อยากบอก
ครับ
เขาขอ end credit ไปขึ้นแล้วก็ขึ้นนสพนายสัตวแพทย์จริงๆแล้วผมเป็นสัตวแพทย์
เฮ้ยจริงเปล่า
จริงครับนายสัตวแพทย์สุทธิพงษ์คนใหญ่เลยผม เรียนจบจากคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
โอ้โห
แต่ว่า ทุกคนนึกว่าเป็นหมอที่ซ่อมเกี่ยวกับรถยนต์
ผมก็คิดอย่างนั้น
ใช่ครับจริงๆแล้วไม่ใช่ผมเป็นสัตวแพทย์เลย
ผมเข้าใจว่าเป็นหมอรถ แต่ก่อนอื่นเราย้อนกลับไปก่อน ว่าจริงๆแล้วเนี่ยหมอโดมเนี่ยเป็นเด็กกรุงเทพหรือเด็กต่างจังหวัด
โอ้โหหน้าตาของผมแน่นอนครับอยู่ต่างจังหวัดครับ <laughs> อยู่นครปฐมครับ
<laughs> อ๋อเด็กนครถม
ชานเมืองนิดนึงครับ
เป็นเด็กนครถมแต่กำเนิดเลยนะ
โดยกำเนิดเลยครับโดยกำเนิด
แล้วก็เข้ามาร่ำเรียนในกรุงเทพตอน
ผมจำได้ว่า อยากมาเรียนที่กรุงเทพเพราะว่าแม่พานั่งรถเมล์ผ่านปากคลองตลาด
อ่าครับผม
แล้วแม่ก็ชี้บอกลูกเนี่ยโรงเรียน เนี่ยเขาว่าดีที่สุดในประเทศนะต้องเรียนหนังสือให้เก่งแล้วมาเข้าโรงเรียนนี้
อืม
ก็เลย เนื่องจากความเขาเรียก ค่านิยม
ครับ
ของคนต่างจังหวัดยุคนั้นถ้าลูกเรียนเก่งต้องส่งมาเรียนโรงเรียนสวนกุหลาบ
อืมอืม อืม
เราก็เลยมาสอบโรงเรียนสวนกุหลาบแล้วก็มาอยู่บ้านญาติ ที่นี่ที่กรุงเทพครับแล้วก็อยู่ที่โรงเรียนสวนกุหลาบมา5
ที่กรุงเทพ อืม
ปีเพราะว่าผมสอบเทียบในยุคนั้นพอถึงม.5
ครับ ครับ
แล้วผมก็เอ็นติด
เอาโห
เข้าไปเรียนที่จุฬา
โอ้โห
เรียนที่จุฬาทุกคนก็ถามว่า เฮ้ยคุณชอบรถแล้วคุณ เป็นอยากเป็นช่างเป็นอะไรแล้วทำไมคุณไม่เรียนช่างกล
เออ
ทำไมคุณไม่เรียนวิศวะคุณไม่เรียนอะไรจริงๆแล้วความใฝ่ฝันของผมนะผมไม่บอกคุณผู้ชม ผมอยากเรียนช่างกล
ชอบอย่างนั้น
ชอบอย่างนั้นชอบเป็นเด็กแบบ เป็นนักประดิษฐ์
อ่า
ชอบได้ทำเองชอบนู่นนี่นั่นแต่ว่า เนื่องด้วยคุณแม่บอกว่า อยากให้ลูก
ต้องมาสายนี้
เรียนที่จุฬา
อ่า
เหมือนน้องชายแม่
ครับ
เราก็เลยคิดไม่เป็นไร
อืม
ตามใจซะหน่อย
ครับ
ไปสอบให้ติด
ครับ
ก็ติดคณะสัตวแพทย์
ครับผม
แล้วก็ไปเรียนอีก6 ปี
จบเรียบร้อย
จบในระหว่างนั้นก็เรียนมสทไปด้วยจบบริหาร
อ๋อ ครับผม
การจัดการอีกใบหนึ่ง
วันที่คุณเรียนจบแพทย์อะ
ครับ
สัตวแพทย์เนี่ยแล้วคุณก็ดำเนินรอยตามที่คุณแม่บอกไว้ป่ะทำงานเกี่ยวกับสาย
ผมทำงาน field สัตวแพทย์ทุกอย่างต้องบอกงี้ครับ ทุกคน ที่รู้จักอาชีพสัตวแพทย์ทุกคนเพ่งเล็งไปอยู่แล้วเลย
อืม
คุณต้องเป็นหมอหมา
หมอหมาหมอแมว
คุณต้องไปอยู่คลินิกรักษาหมาแมวซึ่งมันเป็นความคิดที่ผิดนะเฮียซงผมจะบอกคุณผู้ชมเลย
เออ อ๋อ มันมีมากมายกว่านั้นเหรอ
จริงๆแล้วตอนก่อนจะเรียนจบในปีการศึกษาของผมคือเขาจะแยกเป็น track หนึ่งก็คือสัตว์เลี้ยง
ครับ อืม
หมาแมวทุกอย่างที่เป็นสัตว์เลี้ยงสองก็คือ track สัตว์ที่เป็นอาหาร
อ่า
ปศุสัตว์
ปศุสัตว์
ผมเป็นคนเลือก track นั้น
อ๋อ
แล้วเวลาผมจบมาผมก็ทำงานใน field ขายเวชภัณฑ์ยาสัตว์
อืม
ทั้งในประเทศและต่างประเทศที่นำเข้ามา
ครับ ครับ
ขายในเมืองไทย
ครับ
ก็อยู่บริษัทยาเรียกง่ายๆเป็นเซลล์ทีนี้พอทำงานอย่างนั้นได้สักพักหนึ่งในระหว่างนั้น
ครับ
ก็เปิดคลินิก
อืม
ชื่อคลินิกบ้านหมอรักสัตว์เมื่อก่อน
บ้านหมอรักสัตว์
รักสัตว์ก็ทำคลินิกด้วยมีคลินิกให้ลูกน้องทำ
ครับ ครับ
ก็ทำกิจการพวกนี้มาตลอด
อืม
ตอนหลังชักเริ่มเหิมเกริมนี่ชีวิตผม
<laughs> ครับ
เริ่มห้าวรวมกันกับตัวกับเพื่อนๆออกจากบริษัทเก่า
ครับ
มาตั้งบริษัทเอง
บริษัทที่ทำเกี่ยวกับเรื่องขายเวชภัณฑ์ยาเนี่ย
ยาสัตว์เนี่ยครับใช่ครับนี่คือจุดเริ่มต้นนะครับเฮียซง
อ๋อ โอ้โหคิดการใหญ่นี่
คิดการใหญ่ walk out กับเพื่อนมาออกมาทำ
อืม อืม
เองปีแรกโอ้โหต้องบอกคุณผู้ชม
ครับ
ขาย20กว่าล้าน
โอ้โหหมอโดม
20กว่าล้าน
ปีแรก20กว่าล้าน
20 กว่าล้านรวมทั้งหมดเลย
รวย รวยแน่นอนอืม
รวยเลยรวยแน่นอนปีที่2 พอขยับขึ้นไปมากกว่านี้อีกเท่าตัวหนึ่งทีนี้ พอปีที่3เริ่มย้อนกลับมาดูสุดท้ายแล้วไปไม่ไหว ออกก่อนเพื่อนเลยเจ๊งก่อนเราด้วยความที่เราเป็นเด็ก
เออ
เราก็ไม่ได้มีเงินอะไรมากมายแต่ว่า
ครับ
เราใช้เครดิตเงินหมุนที่มันทำธุรกิจมาเรื่อยๆเสร็จปั๊บพอเป็นหนี้นะจุดนั้นเราก็มาตั้งต้นดูแล้วเฮ้ยชีวิตเรา
อ่า อืม
ต้องเป็นหนี้อย่างนั้น
เออ
ไปตลอดเหรอแล้ว
มันชักไม่สนุกนะ
มันชักไม่สนุกแล้วเราไม่ชอบลุคที่ผมอยากไว้หนวดอ่ะผมอยากเป็นอินดี้แบบผม
เออ
ผมอยากทำอะไรก็ได้ที่ชีวิตผมอยากเป็นชีวิต 20,000 กว่าวัน ผมก็คิดแล้ว เรามัวมานั่งทำงานใช้หนี้เก่า
เออครับ
เดี๋ยวเราจะไม่ได้ทำอะไรแล้วเราทำไมเราไม่เปลี่ยนสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราฝันให้มันเป็นงานเรา
อืม เออครับผม
ผมก็เลยย้อนกลับมาว่าตัวเราชอบอะไรเราเป็นคนชอบสังสรรค์ชอบปาร์ตี้ เราเปิดร้านอาหาร
หมอโดมครับพอเราเลิกจากบริษัทที่ขาย
ครับ
เวชภัณฑ์สัตว์เนี่ยนะ
ครับ
ปุ๊บหนึ่งเนี่ยเราใช้เวลานานแค่ไหนถึงมาเปิดร้านอาหาร
โอ้ไม่นานครับใช้เวลาคิดวันนี้พรุ่งนี้ทำเลยทำคือแบบ
ทำไมเป็นคนคิดอะไรแล้วทำเลย
คือผมไม่ชอบรอเวลา
และเห็นบอกว่าคิดว่าชีวิตคนเรามีแค่20,000 กว่าวันอยากทำอะไรรีบทำ
ก็วันใช่ครับ รีบทำรีบทำ
เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งหมอโดมทำอะไรมากมายเห็นบอกว่าพอเปิดร้านอาหารเนี่ย
เล่นดนตรีในร้านเองนี่ต้องบอกงี้เลย
เปิดร้านอาหารเล่นดนตรีเองคุณเป็นนักดนตรีด้วย
ชอบดนตรี คือผมเป็นนักดนตรีเองต้องบอกคือเราเปิดร้านอาหารแล้วเราเปิดผับด้วย
ครับผม
ตอนนั้นอีกผับอีก2ที่แล้วก็มีร้านอาหารแล้วเราก็เล่นดนตรีในผับในร้านเราเอง
อืม ครับ
เล่นกับน้องๆมีวงมีอะไร วันหนึ่งเราดูรายการไฟไลท์ของแกรมมี่
ครับ
เราก็ดู เฮ้ยมีประกวดวงดนตรีเอาเพลงพี่ปั่นไพบูลย์เกียรติเขียวแก้วมา cover แล้วก็
อ่า
ถ้ารางวัลที่1แจกรถนิสสันมาร์ช1คัน
โอ้โห
ในใจคิดเลย เราเล่นดนตรีได้นี่หว่าแต่ว่าไม่ได้อยากออกเทปอยากได้รถ
อืม
ทำยังไงถึงจะได้รถ
อืม อืม
ก็รวมน้องๆที่เล่นอยู่ที่ร้านบอกเฮ้ยนี่มารวมอยู่วงอยู่กับพี่แล้วก็มีน้องอีกคนหนึ่งที่เคยอยู่ในรายการชื่ออาจารย์เปรมก็เป็นคนทำเพลงอยู่แล้วเป็น
อ่า
backup อยู่ในแกรมมี่บอกเปรมทำเพลงให้พี่หน่อย
ครับ อืม
พี่หมอพี่ไปส่งเมื่อไหร่พี่ต้องส่งพรุ่งนี้แล้วแหละเพราะว่ามันหมดเขตแล้ว วันนี้เราดูตอนกลางคืนเที่ยงคืนกว่าพรุ่งนี้ต้องเอาเพลงไปส่ง
เออ
ก็ทำกันตอนกลางคืนแล้วก็เอาไปส่ง
อืม
เสร็จปั๊บก็เข้ารอบ
โอ้โหเข้ารอบด้วย
รู้สึกว่าพันกว่าเป็นพัน demo เลยนะ
ครับ
ที่เขาส่งกันไปอะเราเข้ารอบ audition เขาเลือกมา30วง
ครับ
เข้าไปที่รายการแล้วให้ไปเล่นสดในรายการแต่รอบที่เล่นสดเราก็ผ่านทะลุเข้าไปถึงรอบสุดท้ายเลย
โอ้โห
จากที่เราคิดว่าเราอยากได้รถเราไม่ได้อยาก คือยังไงมันก็ต้องเกี่ยวกับรถอะเราอยาก
เออ
เล่นอีโคคาร์คันแรกเนี่ยอยากได้เนี่ยต้องเอารถแล้วแหละ
อยากได้รถแล้วกัน อืม
พอไปประกวดเสร็จปั๊บ เขาก็ให้ไอ้วงที่เข้ารอบทั้งหมด7วงเนี่ย
ครับ
มาออก limited album
อืม
ของบริษัทเมืองไทยประกันชีวิต
ครับ
เป็นเพลงเพื่อนคู่ชีวิตผมจำได้เลยแล้วก็ วงละเพลงเพลงเพลงให้ออกก็เป็นอัลบั้มมีซีดีเราก็ดูซีดีตัวเองเฮ้ย
เอ้ย
มีแล้วเนี่ย
มีนี่เออมีอัลบั้มของเราเอ้ย
แล้วก็เขาก็จะ มีอัลบั้มเขาให้ทำแต่มีเพลงเดียวแล้วก็ให้โหวตกันใน อินเทอร์เน็ต
อ่า
ว่าใครชอบเพลงอะไรมากที่สุดสุดท้ายแล้วสู้ไม่ได้เพราะว่าตอนนั้นเราไปเราอายุเยอะละเราไม่ใช่เด็กๆพอโหวตเสร็จปั๊บไปแพ้เด็กมหาลัยแล้วเด็กน้องฮีโดนได้ไปดนตรี
เอาโห <laughs> แล้วก็เลยไม่ได้รถ
เขาก็แบ่งเงินมาให้
อ่า
แล้วก็แบ่งเงินกันแล้วก็แยกย้าย
ฮะ ครับ
สุดท้ายแล้วมันก็ยังได้ทำ ผมว่ามันมีแนวคิดหนึ่ง มันคือการตามฝันและความเชื่อ ผมเป็นคนหนึ่งที่ไล่ตามมันมาตลอดแล้วก็พยายามจะพิสูจน์ว่า ไอ้สิ่งที่เราฝันเราเชื่อเนี่ย แล้วเราแยกมันออกหรือเปล่าว่าเราใฝ่ฝันหรือเราเพ้อฝัน ถ้าเพ้อฝันก็คือ good idea แต่คุณ no action มันก็จะไม่เกิดอะไรแต่ถ้าเราใฝ่ฝันแล้วเราอยาก ไปล่าความฝันนั้นจงทำมันให้ถึงที่สุดตอนมาทำรายการเนี่ยเพลงในรายการเพลงในช่องที่ทำส่วนใหญ่เราก็
อ๋อ
ย้อนกลับมาทำมาเล่นดนตรีเองทุกวันนี้ก็ยังเป็นสิ่งที่ชอบอยู่
โอ้โหผมว่าคุณนี่เป็นคนหนึ่ง
นี่มันเป็นเรื่องสนุก
คุณนี่เป็นคนหนึ่งซึ่งมีความสามารถมากมายเลยนะอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยวันนี้นะผมว่าอย่างที่ผมบอกไว้เมื่อสักครู่นี้ไงครับว่าตลอด1 ชั่วโมงอย่าไปไหน <laughs> คุณจะได้รู้เรื่องทุกเรื่องของผู้ชายคนนี้ที่เขาเล่ามาเนี่ยไม่ได้เหมือนอย่างที่ผมคิดเลยนะเพราะว่าอะไรเขาไม่ใช่คนธรรมดาเพราะว่าเขาเรียนจบสัตวแพทย์ได้ยังไงโดยที่ว่าเขาไม่ได้สนใจเลยนะแต่จริงๆอยากจะเรียนช่างกลด้วยซ้ำไปหลังจากนั้นครับเขาก้าวสู่วงการเครื่องยนต์กลไกได้ยังไงผมว่าเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกับหมอดมจากรถนิยมว่าชีวิตของเขามีอะไรมันกว่านี้อีกครับผม